สวัสดีทุกท่านนะครับ ชื่อลักกี้นะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มคลองเตย2ครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการ เชิญชวนทุกท่านไปทำความรู้จักกับโครงการ Enjoy BKK ของเรานะครับ ถ้ายังไงขออนุญาต รับเชิญ รับ ขอเชิญรับชม VTR ได้เลยครับ
Enjoy BKK มหานคร มหาสนุก เนื่องจากปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย แต่การประชาสัมพันธ์และการให้ข้อมูลกิจกรรมต่างๆ ค่อนข้างเป็นไปอย่างกระจัดกระจายและไม่น่าดึงดูด ทำให้ประชาชนบางส่วนเข้าถึงข้อมูลได้ยาก และเสียโอกาสในการมีส่วนร่วมกับกรุงเทพมหานคร เราจึงคิดที่จะจัดทำแพลตฟอร์มที่จะรวบรวมข้อมูลอีเวนต์ต่างๆ ของกรุงเทพมหานครอย่างครบครัน สะดวกรวดเร็ว น่าสนใจ และโปร่งใส โดยวาง mood and tone สไตล์ friendly และ lively เพื่อให้ประชาชนรู้สึกใกล้ชิดและสนุกสนานกับกรุงเทพมหานครยิ่งขึ้น Enjoy BKK ไม่ว่าจะงานเล็กแค่ระดับพื้นที่หรืออีเวนต์ใหญ่โตระดับมหานคร Enjoy BKK จะช่วยรวบรวมข้อมูลที่สำคัญให้อยู่ที่เดียวง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว Enjoy BKK จะทำให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครที่สนุกสนานและไม่น่าเบื่อ Enjoy BKK มีระบบคัดกรองไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานตั้งแต่เริ่มลงทะเบียน จึงสามารถจัดลำดับความสำคัญกิจกรรมต่างๆ ที่ผู้ใช้งานสนใจ เพื่อให้ระบบนำเสนอกิจกรรมที่น่าสนใจได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งาน ทั้งนี้ข้อมูลไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานก็ยังเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจจัดงานต่างๆ ของกรุงเทพมหานครได้อีกด้วย Enjoy BKK เรามองมากกว่าแค่การให้ข่าวสารแก่ประชาชน Enjoy BKK สามารถดึงดูดประชาชนให้เข้าร่วมกับกิจกรรมของกรุงเทพมหานคร และสามารถเข้ามาช่วยจัดระเบียบหรือหารายได้ต่างๆ ให้กรุงเทพมหานครได้ด้วยเช่นกัน เช่น อีเวนท์ที่มีการจัดให้ขายของ Enjoy BKK จะมีการแสดงไอคอนอย่างชัดเจน เพื่อให้บรรดาผู้ค้าสามารถจองพื้นที่ขายของได้ง่ายๆ ผ่าน Enjoy BKK ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการจัดระเบียบของกรุงเทพมหานคร สะดวกต่อผู้ค้า และสร้างความน่าสนใจให้กับสายช้อปปิ้ง Enjoy BKK เป็นมิตรต่อผู้ใช้ใส่ใจตั้งแต่คนทั่วไปจนถึงกลุ่มเปราะบาง ทุกอีเวนต์จะมีไอคอนพิเศษ ที่สามารถแจ้งความประสงค์ขอความช่วยเหลือพิเศษสำหรับกลุ่มเปราะบางได้ เพื่อให้ทีมผู้จัดงานได้จัดเตรียมความพร้อมในการจัดหาความช่วยเหลือไว้ให้ เช่นวีลแชร์ เป็นต้น Enjoy BKK ยังมีระบบแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้ประชาชนพลาดกิจกรรมดีๆของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่คุณสนใจ กิจกรรมที่ใกล้จะมาถึง หรือกิจกรรมที่กำลังจัดอยู่ใกล้ๆคุณ Enjoy BKK สร้างแรงจูงใจในการอยากมีส่วนร่วมระหว่างประชาชนและกรุงเทพมหานคร ด้วยระบบการให้คะแนน BKK Joy Point เมื่อประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมของกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะสามารถนำไปแลกเป็น reward ต่างๆ ได้ โดยอาจจะนำร่องจากการบริการที่กรุงเทพมหานครเป็นผู้ให้บริการก่อน เช่น ส่วนลดค่าบริการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลในเครือกรุงเทพมหานครเป็นต้น และในอนาคตอาจร่วมมือกับภาคเอกชน ให้สามารถนำ Point มาใช้แลกเป็นส่วนลดค่าสินค้าและบริการของเอกชนได้อีกด้วย Enjoy BKK สร้างความสนุกและดึงดูดใจ ด้วยการพิชิตภารกิจต่างๆ เช่น เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมการออกกำลังกาย ครบตามจำนวนครั้งที่กำหนด ผู้ใช้งานจะได้รับของสะสมอิเล็กทรอนิกส์ที่บอกสถานะของผู้ใช้งาน และมีการปรับระดับให้สูงขึ้น เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมบ่อยๆ อีกด้วย Enjoy BKK ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารกิจกรรมอย่างครบถ้วน และใกล้ชิดสนุกสนานไปกับ Enjoy BKK เศรษฐกิจชื่นมื่น กทม ชื่นใจ Enjoy BKK มหานคร มหาสนุก
เอออาจารย์ชอบนะ แต่ทีเนี้ยอาจารย์ด้วยความที่ไม่ได้ข้องแวะเกี่ยวกับว่าตอนเนี้ยไม่ได้อัปเดตตัวเองนะคะแม้ว่าจะเป็นคนที่ 24 hour อยู่กับโซเชียลก็ตาม เลยไม่ได้อัปเดต tools หรือเครื่องมือของทางฝั่งที่ทำเรื่องการจัดงานพวกนี้เนาะไม่รู้ว่าท่านรองสานนท์มีอยู่หน้าตักอะไร แต่คืออันนี้บอกงี้เลยนะ นี่ถ้า อาจารย์เป็นคนบอกท่านรองสานนท์มาว่าเออจริงๆถ้าสมมติว่าเช้าวันหนึ่งเนี่ยนะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันขึ้นเป็นตับให้ได้เลยว่าวันนี้กทมจัดอะไรไว้ที่ไหนมั่งแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็มีตัวอย่างงานให้เห็นมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแบบ pop up แล้วก็มีแบบ ทั้งสะสมแต้มทั้งอะไรคืออาจารย์ก็เป็นพวกพูดไปเรื่อยอะเนาะเคยบอกเคยคุยกันไว้ตั้งแต่สมัยเข้ามาในตำแหน่งกันใหม่ๆไม่รู้ว่าตอนนี้ด้วยความที่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ที่หน้าตักบ้างไหมแต่เชื่อว่าวันนี้ถ้าเขาไม่ได้ทำเขาซื้อคุณแน่ อันนี้พูดแทนรองสานนท์เลยนะ
คือจะบอกว่าแอมอะค่ะเป็นคนที่ชอบร่วมกิจกรรมทุกอย่างที่อยู่ในกทมค่ะทุกวันนี้แอมก็ติด
ว่างเหรอคะ
<laughs> ทุกวันนี้
ว่างเดียวคุณว่างเหรอคะ คุณอยู่เขตอะไร อ๋อโอเคโอเคได้อ่ะต่อ
จะบอกว่าแอมติดตามข่าวกิจกรรมจากเพจจาก Facebook รองสานนท์ค่ะที่เพราะว่ามันเหมือนจะรวบรวมทุกกิจ
อ๋อ
เขาจะแชร์มากิจกรรมค่ะแอมก็จะไปดูในนั้นเพราะว่าอย่าง
เออ
ใน Facebook ของประชาสัมพันธ์เองค่ะเขาลงค่ะแต่ว่าบางทีมันผ่านไปแล้วอาทิตย์หนึ่งอะค่ะต้องไปนั่งไล่ดูอะค่ะ
ใช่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 มันไม่ปักหมุดอีเวนต์ไว้ให้เราเนาะนี่พูดถูกแล้วก็อ๋อ follow Face สานนท์ใช่ไหม
ทั้งหวังสร้างเมืองด้วยค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวจะชาร์จเงินและค่า tie-in บ่อยๆเนาะ คือเนี้ยคือ จะไม่มีความเห็นว่ะ มหัศจรรย์มากที่ฉันไม่มีอะไรถาม เอาเฮ้ยไม่มีใครอาจารย์อธิการฉันหน่อยไหมฮะ หาตัวช่วยก่อนหาตัวช่วยข้างหลังจะทำอะไรไหม เอาเงียบหมดเลยเฮ้ย
ครับอาจารย์ชื่นชมนะฮะมันเป็นสิ่งที่ดี อาจารย์อยากจะมองว่าถ้าเรารวมข้อมูลทั้งหมดเป็น calendar ของกทม นะฮะเป็นปฏิทินของเรา คราวนี้ปัญหาที่มันจะตามมาก็คือว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มบนไหน ใครจะเป็นแอดมิน ใครจะเป็นคนที่รับรองว่ามันมีกิจกรรมจริง ใช่ไหมไอ้สิ่งที่ยากของอันนี้ก็คือ มันต้อง active อะ ใช่ไหมถ้าทำแล้วมันไม่อัปเดตด้วยมันก็จะเกิดปัญหาอาจารย์ฝากคือดีนะครับอันนี้ เชียร์
อย่างที่วางไว้นะคะถ้าแพลตฟอร์มใหญ่ผู้รับผิดชอบอาจจะต้องเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์แต่ว่าการอัปเดตข้อมูลนะคะ แอดมินจากสำนักงานเขตหรือจากสำนักอะค่ะสามารถเป็นคนที่ add ข้อมูลนั้นได้ค่ะ
เห็นด้วยครับนะแล้วก็ ที่มีรางวัลไปส่วนลดเนี่ยอาจารย์ว่าเอาตรงนี้ก่อนดีไหมฮะนั่นเป็นเฟส2นะครับเพราะมันต้องไปแก้ระเบียบอะไรเยอะเหมือนกันนะ ถ้าจะไป discount ค่าตรวจบริการสำนักการแพทย์สำนักอนามัยต้องไปออกระเบียบใหม่ก่อนนะโอเคไหมครับถ้าจะไปขอภาคเอกชนให้มีส่วนร่วมก็หมายความว่าคนต้องเข้ามาเยี่ยมแพลตฟอร์มของเราเยอะก่อน ดีครับตรงนี้สนับสนุนมากๆเลยนะครับ
ครับ ขอสอบถามเบื้องต้นครับ ตัว CI branding นี่ใครทำอะครับ
แอมค่ะ
โอ้เก่งเก่งมากนะครับ เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่านี่ชื่นชมว่าอัปเดตให้เราฟังว่าตัวตอนนี้ทางกทมเองทั้งสำนักประชาสัมพันธ์เนาะแล้วก็ทางสำนักยุทธศาสตร์กำลัง rebranding ทั้ง CI แล้วก็ City Branding อยู่ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของเราด้วยทีมตรงเนี้ยเราก็ทำได้ขนาดเนี้ยถอด element ด้วยมี reference ด้วยต่างๆนานาคือว่าอันนี้ชื่นชมเลยชื่นชมว่าเก่งมากแล้วก็ รวดเร็วมาก ไม่คิดว่าจะเสกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นี้นะครับ อันที่หนึ่งอันที่สอง ประเด็นที่ เห็นด้วยกับเราครับ เมื่อวานพอดีตัวผมเองก็ไม่ได้อยู่กับงานแสงสีดนตรีในสวนเท่าไหร่นะก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับโรคระบาดแล้วก็ไฟไหม้นะครับ แต่ว่าพอดีด้วยเมื่อวานก็ได้คุยกับท่านรองสานนท์ ก็มีการแชร์กันในเรื่องของอีเวนต์เนี่ยท่านรองก็บอกว่าเออตอนนี้แค่ท่านรองเองอ่ะ ส่วนใหญ่งานจะอยู่เสาร์อาทิตย์วันละ7-8งาน ก็คือเปิดแต่งานเสาร์อาทิตย์เลยวันธรรมดานี่ท่านรองชิลเลยท่านรองสานนท์ชิลมากอะไรอย่างนี้ ก็ท่านก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเออมันเป็นการอาจจะเป็น pain point หนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีประชาชนหรือคนทั่วไปอ่ะ เหมือนเราต้องเก็บ save pin ไว้นะว่าแบบอีเวนต์อะไรบ้างอยู่ตรงไหนใช่ไหมมันกลายเป็นว่าเราไม่มี calendar ที่ชัดเจนว่า weekend เนี้ยที่ไหนมีงานอะไรบ้างต่างๆนานาใช่ไหมครับอันนี้จะแก้ pain point ตรงนั้นด้วยที่เราบอก ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทางสำนักวัฒนธรรมกำลังทำอยู่ ก็คือ ทำเป็น calendar เมืองของกรุงเทพ Bangkok Calendar ครับว่าอะไรจำจัดอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ อันนี้ที่หนึ่งคิดว่าเราคิดว่าเห็นตรงกัน แต่เดี๋ยวยังไงถ้าเราสนใจจะทำต่อเดี๋ยวจะแท็บกับท่านรองสานนท์ให้นะว่าจะได้ work กันต่อ อันที่สอง ตัวเก็บ point หรือว่าตัว CRM อะครับที่เราบอกว่าคนร่วมกิจกรรมอะอันนี้ยกพูดให้ฟังไวๆว่ามันจะมีเคส ย่านอารีหรืออารีอาราวอะครับคือเขาทำกับตัว CEA ก็จะมีกลุ่มคนภายนอกนี่แหละ develop app ก็คือเหมือนแบบร้านค้ากิจกรรมในย่าน แล้วก็พอคุณร่วมกิจกรรมเนี่ยก็คือเก็บ point ไปในตัวด้วย เขาร่วมกับพวกการแยกขยะด้วยอะไรด้วย ก็คือ point พวกเนี้ยมันก็จะคล้ายที่เราคิดมาเนาะนี่เราจะไปศึกษาเขาก็ได้ว่าเขา work ไม่ work ยังไง challenge หลักมันอย่างที่อยู่ที่ท่านอธิการบอกหรือว่า คนเราอ่ะในแอปพลิเคชันมือถือนึงอ่ะมันมีresearch แล้วนะว่าจริงแล้วเราใช้เต็มที่ 30 แอปอ่ะ 40 แอปอ่ะแล้วค่าเฉลี่ยแอปจริงๆเราใช้น้อยมากนะใช้แอปประจำประจำใช่ไหมโซเชียลมีเดีย entertainment banking ถูกไหมฉะนั้นแล้วการที่จะให้แอปมันสามารถ maintain ต่อไปได้คนใช้ต่อไปได้เนี้ยอันนี้เป็น challenge หลักเลย เพราะว่ากทมที่ผ่านมาเราทำแล้วเราก็ขึ้นหิ้งไว้นะแล้วก็ไม่มีใครใช้สุดท้ายมันก็ร้างลาไปเอง challenge ของเราเนี่ยถ้าเราทำเนี้ยต่อคิดว่า challenge คือเราจะต้องมี traffic ยังไงให้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อย่างตัว virtual run ตัววิ่งเนี้ยตอนช่วง ปลายปีที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่ง ในกิจกรรมเหมือนกันที่ทางเครือข่ายภายนอกอ่ะเขาก็จัดกับท่านผู้ว่า ก็เหมือนเรา virtual run วิ่งใช่ไหมครับเก็บระยะทาง แล้วก็การที่เราเก็บวิ่งได้รางวัลได้ range ที่อยู่ top ranking อ่ะก็จะมีรางวัลอะไรพวกนี้เหมือนกัน จริงมันเอากิจกรรมทางออนไลน์ใช่ไหมทาง virtual มาลิงก์กับตัว กิจกรรมหรือเศรษฐกิจในย่านได้ คิดว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ก็โดยรวมชื่นชมครับ แล้วก็คิดว่ามีอีกหลาย movement ที่กลุ่มนี้น่าจะต้องทำการบ้านเราไปต่อ ครับ ขอบคุณมากครับ
ดูหน้าพี่แป้งแกกำลังปลาบปลื้มอยู่ เดี๋ยวจะเอาคลิปส่งให้รองสานนท์นะคะ แล้วก็ คิดว่าเขาก็คงคุยกับคุณในเร็วๆนี้แหละมันไม่ได้เสียของเลยที่ทำมาเนี่ย แล้วก็ จริงๆอ่ะพี่มิ้นอย่างเมื่อวานก็เพิ่งฟังมาว่าเขตไหนนะที่เขาไลฟ์แล้วเขาใช้วิธียืมแรงเฟซอาจารย์ชัชชาติอ่ะ แล้วก็แปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันอาจไม่ใช่ตัวแอป แต่ตัว calendar ที่ pop up อ่ะมันแขวนได้นี่ถูกปะมันแปะ pop up ได้มันถูกไหมมันเข้าได้จากหลายช่องทางในตัวแสดงผลแปะ pop up ได้อาจารย์ว่าได้ผลอ๋ออีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ได้ยิน ท่านผู้ช่วยจิรัตน์พูด เอ๊ะวันก่อนใครนะก็สำนักวัดใช่ไหมที่เขาทำไอ้เก็บแคลอรี่อ่ะในการเดินการวิ่งการอะไรสักอย่างอ่ะเขามีตัวนี้อยู่นะ ประชากร กีฬาของมหิดลมาท่านอาจารย์ ว้าวตายฉันลืมท่านอาจารย์วันชลี <laughs> ลืมชื่อจริง เข้ามาแล้วก็ร่วมกับสำนักวัดในการทำให้โครงการเกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้อาจารย์เห็นคุณพยายามทำเรื่องกิจกรรมเดินใช่ไหมถ้าเกิดเก็บสกอร์ BKK เป็น BKK เท้าไฟอะไรเมื่อกี้ดูแวบๆว่าจัดเลเวลอ่ะจัดเลเวลคนร่วมกิจกรรมอ่ะสำนักวัดมีแบบนี้อยู่บ้างแล้วแต่เขาไม่ได้ลิงก์ในเชิงแบบ joyful แบบนั้นแต่เขาลิงก์ในเชิง calorie credit ในการออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือหน้าตาเดียวกันจะได้ไม่หลายอันคนจะได้ไม่เหนื่อยคนกรุงเทพจะได้ไม่เหนื่อยกับการมีแอปคือแอปเดียวเข้ามาแล้วก็ส่งไปไหนต่อไหนได้เลยอะไรเงี้ย นะคะก็ คุณกลุ่มคุณคงได้พบรองสานนท์เร็วๆนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ